เสียงสั่งจิต เงินทองไหลมาอย่างต่อเนื่อง ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ เงินทองไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่อง มีคนนำเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ลูกค้ารักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน พ่อแม่รักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนรักโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนทั่วโลกอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน เงินทองก้อนใหญ่ไหลมาอย่างต่อเนื่อง ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ ลงทุน และใช้ชีวิตสะดวกสบาย ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีการใช้จ่าย ฉันใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าและสำนึกรู้คุณ ฉันจ่ายออกไปเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่าพันเท่า และเมื่อฉันได้รับเงินเข้ามา เงินก็ยิ่งเข้ามาเพิ่มทวีคูณ ไม่ว่ารับหรือจ่าย ฉันอยู่บนคลื่นของความสำนึกรู้คุณ มีเงินพันล้านอยู่ในบัญชีของฉันแล้ว เงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าบัญชีฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้กับฉันง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีความสุขนั่งนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว ฉันดีพอและคู่ควรในการเป็นเศรษฐีพันล้าน เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันค้าขายดีเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขาขึ้นตลอดไป ฉันสำนึกรู้คุณทุกครั้งที่ฉันได้รับเงิน ใช้เงิน ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือลงทุน ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และสำนึกรู้คุณเงินทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ตอนนี้และในอนาคต ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้จ่ายเพื่อสร้างชีวิตที่ดี มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี จักรวาลอยากให้ฉันมีความสุข ความสำเร็จในชีวิต จักรวาลเกื้อกูลฉันเรื่องเงิน จักรวาลหาทางให้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน จักรวาลจูงใจผู้คนทั่วโลกให้โอนเงินให้กับฉัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยๆ และง่ายดายที่สุด ฉันมีกระแสเงินสดก้อนใหญ่ไหลเข้าบัญชีอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยพันล้าน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว เงินทองไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่อง มีคนนำเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ลูกค้ารักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน พ่อแม่รักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนรักโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนทั่วโลกอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน เงินทองก้อนใหญ่ไหลมาอย่างต่อเนื่อง ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ ลงทุน และใช้ชีวิตสะดวกสบาย ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีการใช้จ่าย ฉันใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าและสำนึกรู้คุณ ฉันจ่ายออกไปเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่าพันเท่า และเมื่อฉันได้รับเงินเข้ามา เงินก็ยิ่งเข้ามาเพิ่มทวีคูณ ไม่ว่ารับหรือจ่าย ฉันอยู่บนคลื่นของความสำนึกรู้คุณ มีเงินพันล้านอยู่ในบัญชีของฉันแล้ว เงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าบัญชีฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้กับฉันง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีความสุขนั่งนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว ฉันดีพอและคู่ควรในการเป็นเศรษฐีพันล้าน เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันค้าขายดีเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขาขึ้นตลอดไป ฉันสำนึกรู้คุณทุกครั้งที่ฉันได้รับเงิน ใช้เงิน ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือลงทุน ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และสำนึกรู้คุณเงินทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ตอนนี้และในอนาคต ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้จ่ายเพื่อสร้างชีวิตที่ดี มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี จักรวาลอยากให้ฉันมีความสุข ความสำเร็จในชีวิต จักรวาลเกื้อกูลฉันเรื่องเงิน จักรวาลหาทางให้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน จักรวาลจูงใจผู้คนทั่วโลกให้โอนเงินให้กับฉัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยๆ และง่ายดายที่สุด ฉันมีกระแสเงินสดก้อนใหญ่ไหลเข้าบัญชีอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยพันล้าน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว เงินทองไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่อง มีคนนำเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ลูกค้ารักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน พ่อแม่รักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนรักโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนทั่วโลกอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน เงินทองก้อนใหญ่ไหลมาอย่างต่อเนื่อง ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ ลงทุน และใช้ชีวิตสะดวกสบาย ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีการใช้จ่าย ฉันใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าและสำนึกรู้คุณ ฉันจ่ายออกไปเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่าพันเท่า และเมื่อฉันได้รับเงินเข้ามา เงินก็ยิ่งเข้ามาเพิ่มทวีคูณ ไม่ว่ารับหรือจ่าย ฉันอยู่บนคลื่นของความสำนึกรู้คุณ มีเงินพันล้านอยู่ในบัญชีของฉันแล้ว เงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าบัญชีฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้กับฉันง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีความสุขนั่งนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว ฉันดีพอและคู่ควรในการเป็นเศรษฐีพันล้าน เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันค้าขายดีเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขาขึ้นตลอดไป ฉันสำนึกรู้คุณทุกครั้งที่ฉันได้รับเงิน ใช้เงิน ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือลงทุน ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และสำนึกรู้คุณเงินทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ตอนนี้และในอนาคต ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้จ่ายเพื่อสร้างชีวิตที่ดี มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี จักรวาลอยากให้ฉันมีความสุข ความสำเร็จในชีวิต จักรวาลเกื้อกูลฉันเรื่องเงิน จักรวาลหาทางให้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน จักรวาลจูงใจผู้คนทั่วโลกให้โอนเงินให้กับฉัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยๆ และง่ายดายที่สุด ฉันมีกระแสเงินสดก้อนใหญ่ไหลเข้าบัญชีอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยพันล้าน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว เงินทองไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่อง มีคนนำเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ลูกค้ารักฉันโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน พ่อแม่รักฉันโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนรักโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนทั่วโลกอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน เงินทองก้อนใหญ่ไหลมาอย่างต่อเนื่อง ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ ลงทุน และใช้ชีวิตสะดวกสบาย ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีการใช้จ่าย ฉันใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าและสำนึกรู้คุณ ฉันจ่ายออกไปเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่าพันเท่า และเมื่อฉันได้รับเงินเข้ามา เงินก็ยิ่งเข้ามาเพิ่มทวีคูณ ไม่ว่ารับหรือจ่าย ฉันอยู่บนคลื่นของความสำนึกรู้คุณ มีเงินพันล้านอยู่ในบัญชีของฉันแล้ว เงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าบัญชีฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้กับฉันง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีความสุขนั่งนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว ฉันดีพอและคู่ควรในการเป็นเศรษฐีพันล้าน เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันค้าขายดีเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขาขึ้นตลอดไป ฉันสำนึกรู้คุณทุกครั้งที่ฉันได้รับเงิน ใช้เงิน ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือลงทุน ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และสำนึกรู้คุณเงินทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ตอนนี้และในอนาคต ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้จ่ายเพื่อสร้างชีวิตที่ดี มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี จักรวาลอยากให้ฉันมีความสุข ความสำเร็จในชีวิต จักรวาลเกื้อกูลฉันเรื่องเงิน จักรวาลหาทางให้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน จักรวาลจูงใจผู้คนทั่วโลกให้โอนเงินให้กับฉัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยๆ และง่ายดายที่สุด ฉันมีกระแสเงินสดก้อนใหญ่ไหลเข้าบัญชีอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ร่ำรวยพันล้าน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว เงินทองไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่อง มีคนนำเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ลูกค้ารักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน พ่อแม่รักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนรักโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนทั่วโลกอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน เงินทองก้อนใหญ่ไหลมาอย่างต่อเนื่อง ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ ลงทุน และใช้ชีวิตสะดวกสบาย ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีการใช้จ่าย ฉันใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าและสำนึกรู้คุณ ฉันจ่ายออกไปเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่าพันเท่า และเมื่อฉันได้รับเงินเข้ามา เงินก็ยิ่งเข้ามาเพิ่มทวีคูณ ไม่ว่ารับหรือจ่าย ฉันอยู่บนคลื่นของความสำนึกรู้คุณ มีเงินพันล้านอยู่ในบัญชีของฉันแล้ว เงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าบัญชีฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้กับฉันง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีความสุขนั่งนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว ฉันดีพอและคู่ควรในการเป็นเศรษฐีพันล้าน เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันค้าขายดีเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขาขึ้นตลอดไป ฉันสำนึกรู้คุณทุกครั้งที่ฉันได้รับเงิน ใช้เงิน ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือลงทุน ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และสำนึกรู้คุณเงินทุกวัน เงินทองไหลมาหาฉันอย่างต่อเนื่อง มีคนนำเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ลูกค้ารักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน พ่อแม่รักฉัน โอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนรักโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน คนทั่วโลกอยากโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน เงินทองก้อนใหญ่ไหลมาอย่างต่อเนื่อง ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ ลงทุน และใช้ชีวิตสะดวกสบาย ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อฉันมีการใช้จ่าย ฉันใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าและสำนึกรู้คุณ ฉันจ่ายออกไปเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่าพันเท่า และเมื่อฉันได้รับเงินเข้ามา เงินก็ยิ่งเข้ามาเพิ่มทวีคูณ ไม่ว่ารับหรือจ่าย ฉันอยู่บนคลื่นของความสำนึกรู้คุณ มีเงินพันล้านอยู่ในบัญชีของฉันแล้ว เงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าบัญชีฉันอย่างต่อเนื่องทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้กับฉันง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอ ฉันมีความสุขนั่งนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแต่เพียงผู้เดียว ฉันดีพอและคู่ควรในการเป็นเศรษฐีพันล้าน เงินพันล้านเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันค้าขายดีเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขาขึ้นตลอดไป ฉันสำนึกรู้คุณทุกครั้งที่ฉันได้รับเงิน ใช้เงิน ฉันมีเงินเหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือลงทุน ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และสำนึกรู้คุณเงินทุกวัน